โชว์แล้วครับ
โชว์
เพลงเราอะไร
เนี่ยเพลงตัว
เอามีหนึ่ง
เอาเพื่อนๆนั่งครับเตรียมคอมเมนต์
ตายเหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
มานี่
เพื่อนๆนั่ง เตรียมคอมเมนต์
เหลือ 1% อะ
ผมคนแรกเลยเหรอ
ใช่ ก็ไล่ตามวีไง
เอาไปเปิดแล้ว
โหคนแรกเลย
คนแรกเลยไล่ตามวี
ที่ผมใส่เสื้อแดง
ไม่ได้แปลว่าผมจะแรง
ผมเจอแรง
ไม่อย่าเนอะอย่าเนอะ
ผมจะแรงผมกลิ่น
ไม่
โลโลโล
แรง
อ่ะไปตั้งตัว
ครับ
You know what I mean
เบอร์เต้นนะ
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
เอ้
แปลนะแปล
แปลที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรง
แรง
แปล
แปลชอบแปล
มา
เอาคุณก้องเป็นแดนเซอร์
ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่ที่ใจก็อยู่ที่หงแดงคุณชอบฮิปฮอปเคป๊อปบิ๊กแบงโอแดก็ที่แค่สงสัยไม่ได้แปลว่าใส่ใจที่ผม missed call ไปไม่ต้องการโทรกลับ
จังหวะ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 
แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง Oh,
อร่อย
'cause I wanna love you
ฮะ
อะไรหรอ
จังหวะอักเสบมาก อะไรอ่ะ
ใจก็มีดวงเดียวไม่ได้เป็นของใครฉันก็ยังงงๆว่าเธอไปเมื่อไหร
ของพี่ปะ
ทำไมอยู่ๆก็รักเธอ ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีพิธีไปทงการงานใจหายทันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรักเขินเขินเธอในใจยิ่งคิดถึงยิ่งคิดไปไกล ยิ่งแต่ฉันก็ไม่หวั่นที่หน่อยแต่ฉันก็ไม่สั่น
ไม่ไป คิดถึง
ไกลไกลไกลแต่ก็แค่คิดอะไร
ไม่ผิดอย่าง
นี่ไม่น่าผิดคิดถึงบ่อยอย่างน้อยก็แค่เหนื่อยหัวใจ แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง โอ้
ฮะ
ผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟังไม่ ฟังไม่ฟังไม่ฟัง โอ้
Make it wanna love wanna love you หากใจก็ยังไม่ฟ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 ัง ฮะ
ฮะ
อ่ะ pause pause pause
คุณคะ
Cause I wanna love
ที่คุณชอบฮิปฮอปบิ๊กบังเนี่ยหายไปไหนอะโน้ตอะ
เพี้ยนใช่ไหมครับ ครับที่คุณชอบที่คุณชอบฮิปฮอป
ฮิปฮอปเคป๊อปที่คุณชอบโน้ตเดียวกันที่คุณชอบฮิปเคป๊อปฮิปฮอปเฮ้ยที่ชอบฮิปฮอปเคป๊อปบิ๊กแบงโอ้แจม
ป๊อปบิ๊ก ที่คุณชอบฮิปฮอป
ที่คุณชอบโน้ตเดียวกันที่คุณชอบ
ที่คุณชอบ
ที่คุณชอบที่คุณชอบฮิปฮอปเคป๊อปบิ๊กแบง
เออ
ที่คุณชอบ
แล้วเนี่ย
ที่คุณชอบ
ก็ที่แค่สนใจไม่ได้อะไรใส่ใจที่ผม missed call ไปไม่ต้องการให้โทรกลับที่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 ส่วนนะ ที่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 อ่ะที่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 พอร้องจริงๆแล้วโซ่มาส่วนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ที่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 
จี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 
เออ
ที่เราเข้ามาที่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 มันไม่มาเลย
ระวัง จำเนื้อเพลงให้ได้ก่อนด้วย
เออ
ข้างหลังอ่ะประเด็นเลย
ไปท่องเนื้อมาเด้อ
ผิดไหมในใจมันคิดนะ แล้วนี่หายไปอ่ะแล้วไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังโอ้
พี่ก้อง
แล้วเนี่ย
พี่ก้อง
นะนะ นะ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 
ศิลปินดูแลตัวเองนะคะ
ไม่งั้นมันจะมาตรงนี้หาเจอแต่ว่าเลยไม่เจอ
ครับ โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น
ใครไปดูเรื่องตรงนั้นสักคนหนึ่งแล้วก็สลับช่วยกันลูก
ๆใช่คุณจะได้นั่งตรงนี้คุณจะได้ไม่
ที่คุณชอบ
คนที่ร้องคนต่อไปอ่ะไปรอตรงนั้น
ครับที่คุณชอบ
คนที่ร้องคนต่อไปไปรอ
ที่คุณชอบที่คุณ
ที่คุณชอบ
มีเสียมีสามมีสาม
ชอบฮิปฮอปฮิปฮอป